มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย เขาประมูลพระกันเมื่อปี 45 ผมไปเนี่ยนะครับเขาประมูลพระกันคึกคักมากที่ในห้างชั้นนำเนี่ยประมูลครั้งเดียวแล้วหายเลยนะครับนะประมูลพระกันหลากหลายแล้วก็มีพระสมเด็จองค์นี้ด้วยที่ประมูลเดี๋ยวผมจะให้ดู สมเด็จองค์นี้ฮะ นี่องค์นี้ ที่ประมูลเมื่อปี 45นะประมูลเมื่อปี 45คือสมเด็จองค์นี้ฮะ นะองค์นี้ ประมูลเมื่อปี 45สมเด็จวัดระฆังองค์นี้ชื่อองค์เสียนำนะครับ องค์เสียนำ นะท่านรู้ไหมว่าองค์นี้เนี่ย ตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นประมูล ผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันด้วยตอนนั้นนะฮะ แล้วพอประมูลจบเนี่ย เราไม่รู้เลยบุคคลปริศนาฮะ ไม่รู้ว่าใครประมูลได้ฮะ ตอนนั้นรู้แต่ว่าคนที่ประมูลได้ชื่อเสียหนูฮะ เขาบอกกันอย่างนั้นนะครับว่า คนที่ประมูลได้ตอนนั้นคือเสียหนูฮะ แล้วตอนนั้นเสียหนูคือใคร ผมก็ ขอเบอร์จาก ฝ่ายข่าวเขาเอาเบอร์แล้วโทรไปถามนะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนประมูลได้ครับ นั้นเนี่ยคนประมูลได้ตรงนี้เลยกลายเป็นปริศนาว่าใครประมูลสมเด็จองค์นี้ได้ไปแล้วมันอยู่ที่ใครตอนนี้ฮะ ยังเป็นปริศนาอยู่เลยนะครับองค์เสียนำที่องค์นี้สวยมาก นะอยู่ที่ใครก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าประมูลได้ท่านก็รู้ว่าราคาประมูลมันชัดเจนนะว่าเท่าไหร่นั้นเนี่ยคุณต้องเสียภาษีเท่าไหร่ฮะ ต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็อาจจะเป็นปริศนา ในการที่หาคนที่ประมูลไม่ได้นะครับ นะองค์เสียนำนะผมจะวันนี้นะขออนุญาต ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาคุยถึงองค์เสียนำกันหน่อยนะบางคนก็อาจจะไม่รู้ฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก นะแต่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าพระสมเด็จองค์เสียนำองค์เนี้ยถือว่าเป็นสมเด็จที่ นะเป็นสมเด็จที่โชว์ตัวมากที่สุดลงปกหนังสือมากที่สุด นะแล้วก็อยู่ในหนังสือมากที่สุด นะองค์นี้ด้านหลังเป็นสังขยาเลย นะนี่ถือว่าเป็นองค์ที่มีความงดงามมาก ใน YouTube ผมก็เคยลงไว้สำหรับองค์นี้แต่แฟนรายการผมเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้แล้วก็ยังไม่ได้ติดตาม องค์นี้เนี่ยครับพระสมเด็จวัดระฆัง โคสิตารามกรุงเทพนะครับ ยังเป็นที่ปรารถนาของนักสะสมนะครับ นำเสนอผ่านกี่ครั้งกี่ครั้งในนิตยสารต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีคำว่าเบื่อนะครับ นะก็จะมีการนำพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขึ้นปกอยู่ตลอดตลอดเพราะเป็น นะเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีแล้วเป็นหนึ่งใน จักรพรรดิพระเครื่อง นะข่าวเงียบหายไปนานนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ดัง นะตอนนั้นเนี่ยมารู้อีกทีนึงเนี่ยนะครับหายไปแล้วก็มารู้อีกทีว่าอยู่ในครอบครองของคุณวิชัยลักษณ์ศรีอักษร ท่านรู้จักกันดีนะครับตอนหลังท่านเปลี่ยนนามสกุลนะครับประธานกลุ่ม King Power ซึ่งระบุมูลค่าการได้มาในการครอบครองตอนนั้นนะ30 ล้านบาท ตอนนั้นนะครับตอนนั้นกี่ปีแล้วครับ นะตอนนั้นกี่ปีแล้วตอนนั้นเขามันมีข่าวออกมาว่าองค์นี้อยู่ที่30 ล้านนะ การเดินทางของจักรพรรดิพระเครื่ององค์นี้นะครับเหมือนสมบัติผัดกันชมนะครับท่านดูว่าขนาดร่ำรวยขนาดไหนนะครับก็ยังเก็บองค์นี้ไว้ไม่ได้นะครับนั่นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเหมือนสมบัติผัดกันชม ก่อนที่จะมาอยู่ในมือของเสี่ยวิชัย ข่าวว่าเปลี่ยนมือไปอยู่ที่เสี่ยอูนะครับ นะเสี่ยอูนักธุรกิจชื่อดังที่ไปประสบความสำเร็จอยู่ในพม่าตอนนั้นนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยพระสมเด็จองค์นี้โด่งดังสถานฟ้าเมื่อปี 2545 ฮะ บริษัทบางกอกออคชั่นเฮาส์จำกัดได้เปิดการประมูลพระเครื่อง และผลงานศิลปะศิลปินชื่อดังในเมืองไทยเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2545 ที่ห้องนิทรรศการชั้น 4 เดอะสีลมแกลเลอเรีย ย่านสีลม ไฮไลท์ของการประมูลอยู่ที่พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่ที่เรียกกันว่าองค์เสียนำนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดประมูลไว้ที่18 ล้านบาทนะครับเริ่มต้นการประมูลที่18 ล้านบาท ผมตอนนั้นในฐานะสื่อนะครับที่อยู่หนังสือพิมพ์ผมก็ติดตามข่าวนี้ด้วยใจระทึก เพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครประมูลได้และไปจบที่เท่าไหร่ฮะ ผลปรากฏว่าหาชื่อคนประมูลไม่เจอนะครับ มีแต่ข่าวลือว่า มีเสี่ยใหญ่ นะครับเสี่ยใหญ่ที่ชื่อว่าเสี่ยหนู ได้ทุ่มเงินประมูลไปทั้งหมด24 ล้านบาท เพื่อครอบครองพระสมเด็จองค์นี้แต่เมื่อถามไปได้รับการปฏิเสธนะครับแถมระบุว่าไม่รู้จะทุ่มเงินเช่าไปทำไมฮะ นะนี่ครับ ต่อมาก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์พระสมเด็จองค์เสียนำกันอย่างกว้างขวางว่าสมเด็จองค์นี้มีความเป็นมาอย่างไรครับ เป็นองค์ของเสียนำจริงหรือไม่ เซียนพระบางคนบอกว่าเสียนำครอบครองพระไว้หลายองค์ แต่บ้างก็ว่าพระองค์นี้เคยอยู่ในความครอบครองของคนตระกูลชินวัตรฮะ บ้างก็ว่าเคยอยู่ในการครอบครองของหม่อมเจ้าภาคินัย ก่อนจะตกมาอยู่ที่คุณฉลียงสุนทร อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำฮ่องกงและเปลี่ยนมือไปอีกหลายคนฮะ เขาว่ากันอย่างนั้นอันนี้นะประวัติความเป็นมาขององค์นี้ฮะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นชนิดที่เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวี ด้านหลังเป็นสังขยา เท่าที่รู้มาเดิมอยู่กับนาย ก้อนน้ำแซ่ใช้ ได้มาจากหม่อมเจ้าภาคินัยซึ่งเป็นนักสะสมรุ่นเก่าคนในวงการจึงเรียกว่าองค์หม่อมเจ้าภาคินัยบ้าง องค์เสียหนำบ้าง ต่อมาเสียหนำได้ขายให้คุณฉลี หลังจากนั้นเมื่อปี 2519 เจ้าของได้ส่งเข้าประกวดในงานประกวดพระครั้งสำคัญคืองานศรีนคร และคว้ารางวัลที่หนึ่งไปครอบครองตอนนั้นข่าวว่าคนในตระกูลนิมมานเหมิน ที่เรียกกันว่าคุณติ่งได้เช่าไปในราคา 300,000 บาท พระสมเด็จองค์นี้ต่อมามาอยู่กับคุณนิยมอสุนีณอยุธยา ภายหลังก็ไม่รู้อีกเลยว่าใครเป็นเจ้าของ มารู้อีกทีมีการเปิดประมูลกันแล้วครับ พูดถึงพระสมเด็จวัดระฆังปัจจุบันเป็นสุดยอดปรารถนาของนักสะสมเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่มีราคาเล่นหาหลักล้าน ในห้วงระยะเวลาของสงครามโลกครั้งที่สองนามปากกาของตียมประวาย ชื่อจริงพันเอกพิเศษประจนกิตติประวัติอดีตนายทหารประจำการกองบัญชาการทหารสูงสุดได้เขียนถึงพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามจัดทำเป็นทำเนียบชุดพระเครื่องเบญจภาคี ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2495 โดยแรกๆมีเพียงไตรภาคีคือมี3องค์เท่านั้นอันประกอบไปด้วย พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเป็นองค์ประธาน ซ้ายขวาเป็นนางพญาพิษณุโลกและพระรอดลำพูน จากนั้นได้รวมพระกำแพงซุ้มกอกำแพงเพชรและพระผงสุพรรณบุรี เข้า สู่ชุดเบญจภาคีฮะ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามได้รับการยอมรับให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นพระเครื่องประเภทเนื้อปูนผสมผงที่สร้างขึ้นด้วยผงวิเศษ5ประการคือผงปัทมัง ผงอิทธิเจผงมหาราชผงพุทธคุณและผงตีนิสิงเห นอกจากนั้นยังผสมด้วยมวลสารต่างๆ อาทิ ปูนเปลือกหอย ดินสอพอง เกสรดอกไม้ กล้วยและข้าวสุกตากแห้ง โดยมีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ้วและน้ำอ้อยเป็นตัวเชื่อมประสานให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อขององค์พระมีสีขาวแบบปูนปั้น หรือสีขาวอมเหลือง มองดูเนื้อแก่ผงมีความหนึบนุ่มและแกร่ง ขนาดองค์พระเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความกว้างประมาณ 2.2 เซนติเมตร สูงประมาณ 3.5 เซนติเมตร หนาประมาณ 4-6 มิลลิเมตร ทุกแบบพิมพ์ประกอบด้วยพิมพ์ทรงมาตรฐานที่เล่นหาสะสมในวงการทั้งหมด 4 พิมพ์ทรงคือ <coughs> พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม ส่วนพิมพ์ปกโพนั้นยังเป็นที่ถกเถียงของนักสะสมพระเครื่อง ฝ่ายหนึ่งกล่าวว่า พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามไม่มีพิมพ์ปกโพ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวว่าในสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามมีพิมพ์ปกโพ เช่นเดียวกับในพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างไว้ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้างขึ้น กล่าวกันว่าท่านเริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2409 ภายหลังจากโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ จึงเรียกขานพระเครื่องที่สร้างขึ้นว่าพระสมเด็จ และได้สร้างเรื่อยมาจนปีพ.ศ. 2415 โดยได้แจกจ่ายแก่บรรดาญาติโยมที่มาเยี่ยมเยียน และเมื่อครั้งออกบิณฑบาตในตอนเช้า ขันหมดก็สร้างใหม่ ปลุกเสกด้วยคาถาชินบัญชรที่ท่านได้มาจากเมืองกำแพงเพชร ผู้แกะพิมพ์ถวายคือหลวงวิจารณ์เจียรนัย ช่างทองในราชสำนัก สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สภาพสวยสมบูรณ์สนนราคาเล่นหาที่หลักล้าน องค์ดังๆ มีฉายาเรียกตามชื่อของผู้เป็นเจ้าของ อาทิ พระสมเด็จองค์เสี่ยหนำ องค์ลุงพุทธ องค์ขุนศรี องค์เล่าปี่ องค์กวนอู องค์บุญส่ง องค์เจ๊แจ๋ว องค์เจ๊องุ่น องค์ครูเอื้อ องค์เสี่ยดม และองค์มนตรีเป็นต้น พระทุกองค์ล้วนมีการซื้อขายกันองค์ละไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาททั้งสิ้น โดยเฉพาะองค์มนตรีซึ่ง ว่ากันว่านายมนตรีพงษ์พาณิชย์เนี่ยนะครับนักการเมืองชื่อดังในอดีตได้ครอบครองไว้ในขณะยังมีชีวิตอยู่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ทรงเจดีย์ทั้งสององค์เช่ากันเกือบ50ล้านบาทนี่ในตอนนั้นนะครับที่เป็นข่าวนะครับส่วนพระสมเด็จองค์เสียนำถึงจะมีหลายองค์แต่องค์นี้ถือว่าดังมากในหน้าสื่อแม้เซียนพระชื่อดังบางท่านจะมีความเห็นว่าสภาพไม่สวยซึ้งกินใจแบบสุดยอดแต่เป็นพระแท้ที่ดูง่าย นักสะสมมือใหม่สามารถศึกษาเป็นองค์ครูได้เลยเนื้อหาองค์พระคมชัดด้านหลังสังขยาน่ากินแต่ ที่ว่าน่ากินเพราะโบราณว่านำไปฝนผสมน้ำทำเป็นยารักษาโรคได้ แต่ไม่ควรกินครับเพราะราคาแพงมากนะครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ครับ นะนี่เราไล่กันยาวๆให้ท่านรู้ความเป็นมาของสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ครับ นะ เรื่องเก่าที่นำมาเล่าใหม่ฮะ นะท่านจะได้รู้นะครับนะแฟนรายการหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์เสียนำนะครับถ้าดูนะนี่ฮะ นะท่านดูฮะที่ผมเคยบอกนะครับอันนี้นะจะตกขอบมาด้านนี้ฮะเนี่ยครับนะไหลลงมานี่ตกขอบอันนี้จะขึ้นไปนะฮะขึ้นไปแล้วก็ตกขอบลงมาด้านนี้นะฮะท่านจะเห็นนะครับนี่ นะนี่ อ่ะ นะให้ท่านดู นะให้ท่านดูแล้วจะรู้ว่า นะ วัตถุมงคลของไทยไม่ใช่ขี้ไก่ครับ นะไม่ใช่ขี้ไก่ฮะแพงเอาเรื่องนะฮะผมบอกว่านะถ้าในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับเราอาจจะใช้พระของเราไปแลกเรือดำน้ำก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะ เราขาดดุลการค้ากับชาวต่างประเทศเขามาเยอะแล้วนะ เราเป็นเมืองเกษตรนะครับ เราปลูกข้าวฮะแต่เราซื้ออาวุธนะ เราเป็นเมืองเกษตรเราปลูกข้าวปลูกอาหารทำอาหารแต่เราซื้ออาวุธครับ นั้นก็ต้องขาดดุลเห็นชัดๆนะ เราจะขายข้าวได้สักเท่าไหร่ฝ่าจะได้รถถังมาเราจะขายข้าวสักเท่าไหร่เรากว่าจะได้เครื่องบินมา เราจะขายข้าวสักเท่าไหร่เรากว่าจะได้เรือดำน้ำมา เราขาดทุน เขาเห็นเห็นนะครับขาดทุนเห็นเห็นนะครับแล้วนะประเทศมหาอำนาจต่างๆเขาก็มีวิธี ในการขายของเขาฮะ นะบางปีถ้าสงบเกินไปก็หาเรื่องทะเลาะกันนะเพื่อจะให้หลายประเทศสั่งซื้ออาวุธไว้